สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทานข้าวกลางวันกันหรือยังเอ่ย วันนี้นะคะดีจะชวนมาทานนี่ค่ะปลาเผาค่ะทุกคน ปลาเผา นี่ค่ะ และนี่คือน้ำจิ้มนะคะ ทุกคนค่ะ อุ๊ยกล้องแบบว่า ร่วงลงไป นี่ค่ะน้ำจิ้มค่ะ เดี๋ยวเรามาทานกันเลยนะคะ ปลาเผา อันนี้เป็นปลานิลนะคะ ทุกคน อยากทานอะไรแซ่บๆมาเนาะ ก็เลยนี่ค่ะเนื้อปลา แล้วเราก็จะต้องห่อผักใช่ไหมคะ นี่ค่ะ ห่อผักเลยนะ ห่อผักนะคะ แล้วก็ อันนี้จะเรียกเมนูนี้ว่าเมี่ยงปลาเผาแล้วกันนะคะ เมี่ยงปลาเผา ขออนุญาตใช้มือนะคะ ขออนุญาตใช้มือ นี่ค่ะทุกคน แล้วเราก็ใส่ขนมจีนใช่ไหม แล้วเราก็จะตักน้ำจิ้มใส่นะคะทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวนะ ดูพริกสิคะ ทุกคนขออนุญาตใส่ปาก ระวังก้างนะคะ รสมาก น้ำจิ้มคือแซ่บเด็ด น้ำจิ้มคือใช้ได้เลยทุกคน น้ำจิ้มคือแบบ ใช้ได้อะค่ะ เลิศ เลิศเลย บอกเลยว่าเลิศ แต่ นะคะทุกคน ปอกไปอย่างนี้ แล้วใช้น้ำจิ้มราด น้ำจิ้มของเขาก็จะแบบ ดูสี เลิศนะ น้ำจิ้มก็เลิศอยู่ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวนะทุกคน ขออนุญาต ค่ะทุกคน นี่นะคะ เราก็ใส่ปลาค่ะ เลิศค่ะ เริ่มมีอาการ เผ็ดเล็กน้อย เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตชงโกโก้แป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะแก้ว ก็ตัวโกโก้ตัวนี้นะคะ ก็จะช่วยควบคุมน้ำหนักนะคะ แล้วก็คุมหิวอิ่มนานนะ แล้วก็ไม่มีน้ำตาล ไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะ ง่ายมากเลยค่ะทุกคน ฉีกนะคะ ฉีกไม่ได้ก็ตัดจากที่รักษา สามารถชงได้ทั้งน้ำร้อนแล้วก็น้ำเย็นนะคะ เทลงไปเลย เทลงไปเลยนะ นี่ทานไป2คำคือ แซ่บอยู่นะ แซ่บอยู่นะนะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ ดีจะชงกับน้ำเย็นนะคะ ที่เพิ่งออกมาจากตู้เย็นนะคะ ก็เทไปเลยนะคะ เทไปเลยนะคะ ครึ่งแก้วนะ แล้วก็ นี่นะคะ แล้วก็เช็ค นี่นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็สามารถทานได้เลยนะคะ ส่วนใครที่อยากจะทานเย็นนะคะ ก็สามารถใส่น้ำแข็งได้นะจ๊ะ ก็ใส่น้ำแข็งลงไปค่ะ เอาให้พอแบบเย็นกรุบกริบพอนะจ๊ะ โอเค นี่ค่ะ แล้วก็ shake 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 ใครที่ติดน้ำชงนะคะ อันนี้แนะนำเลยนะ เพราะว่ามันไม่มีน้ำตาลแล้วมันก็ไม่อ้วนนะคะ ที่ค้นพบแล้วนี่แหละ อันนี้แหละค่ะ คือเคล็ดลับที่ทำให้น้ำหนักดีลดจาก 65 กิโล เหลือ 54 กิโลนะ นี่ค่ะ ง่ายไหมคะ โอเค ไปแล้วนะคะ มีแรงทำงานช่วงบ่ายแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ